สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์พาทัวร์ ผมศิรธันธนิสรพงษ์แจ็คครับสำหรับ อี พี นี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวไหนในจังหวัดพะเยาไปรับชมกันเลยนะครับ
ถ้าโจทย์ของการท่องเที่ยวในวันนี้คือต้องไม่แออัด อยู่กลางธรรมชาติ วิวสวยงาม และสามารถมีโซนแบบส่วนตัวได้ ถ้าอย่างนั้น เหล่านี้เราขอแนะนำที่เที่ยวธรรมชาติ ณ อุทยานแห่งชาติแม่ปีม ที่อ่างเก็บน้ำแม่ปีมในจังหวัดพะเยา แห่งนี้เลยครับ สายรักธรรมชาติชอบแคมปิ้ง กางเต็นท์ น่าจะต้องถูกใจกันสุดๆ ไปเลยครับ อ่างเก็บน้ำแม่ปีมอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติแม่ปีม ตั้งอยู่ในตำบลบ้านเหล่า อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เป็นบริเวณที่มีสายน้ำกว้างใหญ่ มีทุ่งหญ้าเขียว และมีภูเขาสูงชัน ต้นไม้เรียงรายอย่างสวยงาม บริเวณของอุทยานนั้นจะมีพื้นที่ครอบคลุมสองจังหวัดด้วยกัน คือ จังหวัดเชียงราย และจังหวัดพะเยา เป็นจุดต้นกำเนิดของลำน้ำสำคัญสองสาย คือ ลำน้ำแม่แก้ว และลำห้วยแม่ปีม เลยทำให้ที่นี่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี และธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก อ่างเก็บน้ำแม่ปีมที่เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานนั้น เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การมาพักผ่อนที่สุด นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะนิยมมากางเต็นท์แคมปิ้ง ค้างแรมกันในช่วงฤดูหนาว เพราะในยามเช้าจะได้เจอกับทะเลหมอกที่ลอยอยู่บนผืนน้ำสวย จนต้องเก็บภาพถ่ายกันแบบไม่หยุดเลย จนที่นี่ถูกขนานนามว่าปางอุ๋งแห่งพะเยากันเลยทีเดียว ส่วนกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมมาทำนอกจากการแคมปิ้งแล้ว ก็มีมากมายหลากหลายอย่างด้วยกัน ทั้งตกปลา พายเรือคายัก นั่งปิกนิกชมวิว รวมไปถึงมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้เดินชิวๆ ชมวิวธรรมชาติกันอีกด้วย แต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศของที่นี่บอกเลยว่าตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ดีงามสุดๆ เพราะนอกจากหมอกในตอนเช้าแล้ว ก็มีพระอาทิตย์ตกเย็นที่จะส่องแสงสะท้อนกับผืนน้ำอย่างสวยงาม เท่านั้นยังไม่พอ เพราะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้จะเป็นช่วงที่นกอพยพมาเมืองไทย อาจจะมีลุ้นได้เห็นฝูงนกเป็ดน้ำที่อพยพมาอยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ปีมอีกด้วย นกจะบินออกจากป่ามาลอยคอหากินกันที่อ่างเก็บน้ำแม่ปีม เป็นที่เที่ยวสวยที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติอย่างงดงามเลย ใครที่อยากจะหาที่เที่ยวเหนือแบบไม่แออัดชิลๆ บอกเลยว่าที่นี่เหมาะสมสุดๆ สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่ปีมมีความสำคัญกับหลักทางวิทยาศาสตร์ยังไง ก็คือความหลากหลายทางชีวภาพ คือคำจำกัดความของการมีสิ่งมีชีวิตนานาชนิดบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงอยู่ของพืช สัตว์ แบคทีเรีย เชื้อรา หรือมนุษย์ ต่างล้วนอาศัยอยู่ในถิ่นฐานเฉพาะของตนตามภูมิภาคต่างๆทั่วโลก ดำเนินชีวิตอยู่ภายในระบบนิเวศที่มีสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย จากการสะสม ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ตลอดจนถึงการวิวัฒนาการ เพื่อความอยู่รอดตลอดระยะเวลาหลายล้านปีที่ผ่านมา ทำให้การคงอยู่ของความแตกต่างในสิ่งมีชีวิตแต่ละสายพันธุ์ และความหลากหลายภายในชนิดพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น กลายเป็นองค์ประกอบและพื้นฐานสำคัญของธรรมชาติและระบบนิเวศของโลก สำหรับข้างหน้าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามได้ที่ Facebook ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง YouTube ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง กดติดตาม กดกระดิ่ง กด See First ติดดาว และครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหน ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมศิรทัน พนิษฐ์โสภณพงษ์แจ็ค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ